แบบไหนจะดูดสิวลอกสิวออกมาได้ดีกว่ากัน ทุกคนดู โอ้ โห ทุกคนดู
อืมได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะ
NEGIKILEN
สวัสดีครับผมนิกิคิเลนครับผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปเครื่องดูดสิวของ xiaomi ปะทะแผ่นลอกสิวในเซเว่น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเครื่องดูดสิวหรือว่าแผ่นลอกสิวในเซเว่นเนี่ยแบบไหนจะดูดสิวลอกสิวออกมาได้ดีกว่ากันไปดูกันเลย แผ่นลอกสิวอันนี้มันเป็นแบบ charcoal นะครับแบบเป็นสูตรถ่านหินนะฮะทุกคนก็คงเคยเห็นแล้วที่เป็นแบบแผ่นดำๆแบบนี้นะครับโดยเดี๋ยวเราจะตัดอันนี้ครึ่งหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะดูดแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของเครื่องดูดสิวตัดออกมาแล้วเราก็จะได้ออกมาครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปล้างหน้าก่อนจะล้างคราบมันออกก่อนนะครับ ผ่านหมดอีกแล้วโอเค เราแปะน้ำพอแล้วกันแล้วก็ลอกแผ่นนี้ออกมาครับแปะเลยอ้าวอันนี้มันฝั่งขวานี่ว่าสลับฝั่งแล้วกัน นี่เราก็จะแปะแบบนี้นะครับถูกฝั่งปะวะถูกแล้ว
ถูกแล้ว
โดยแผ่นลอกสิวนะครับจะต้องทิ้งไว้ทั้งหมด15นาทีนะครับในระหว่างที่เรารอตรงนี้15นาทีเราจะไปดูดฝั่งนี้ด้วยเครื่องดูดสิวกันครับไปเดี๋ยวเราจะเข้าแอปกันนะครับแอปมีชื่อว่า Godness มันเปลี่ยนแล้วตอนถ้าในคลิปแรกๆเนี่ยมันชื่อ Good Time ผมหาแอปโคตรนานเพราะผมเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์นะครับแล้วก็ทำการเปิดเครื่องนี่มาแล้วภาพหน้าจอเรามาแล้วนะครับโอ้โหทุกคนดูนี่สิวผมบึ้มบึ้มเลยนี่ดูครับโอ้โหนี่ให้ดูสิวกันก่อนออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับ ทุกคนดู โอ้ โห แบบขุดลากลึกออกมาเลยอ่ะ มาสิที่รัก มันมีบางหัวนะครับที่ไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองเปิดเป็นเบอร์2ดู มาแล้วมาแล้ว โอ้โหโอ้โหออกรัวๆไปจมูกครับไปจมูก มันก็มีบางอันที่ไม่ออกนะเราลองเบอร์3เลยครับ
เสียงอย่างเครื่องสัก
เครื่องสั่นอะไรวะ
เครื่องสักเครื่องสักพี่
อ๋อ เนี่ยตรงนี้มัน ไม่ค่อยออกนะครับทุกคน ตรงช่วงแบบ ช่วงปลายจมูกเราอะ ปุ๊ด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 เลยอะเป็นหนอนออกมาเลยอะ
เจ็บไหมพี่
ไม่เจ็บเลย
ช่วงนี้ไม่แดง
จมูกแดงปะ
ไม่แดงไม่แดงพี่
ใช่เหรอแต่ดูในกล้องนี่แดง
อ๋อ แดงแล้วฝั่งขวาพี่ตรงปีกจมูกกับแดง
แดงแจ๋เลยนะ ข้างจมูกอุ้ยไฝผมมีสิวด้วยครับใต้จมูกเราเลยไปใต้จมูกก็ดูแล้วกัน
A few moments later.
ก็ประมาณเท่านี้เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูว่าสิวเนี่ยมันไปถึงระดับไหนนะครับทุกคนโหจมูกแดงเลยปะ
อันนี้แดงนี่
ข้อเสียของอันนี้นะครับก็คือมันดูดแรงเพราะฉะนั้นมันจะทำให้จมูกเราแดงนะครับนี่เราจะเขี่ยออกมาให้ดูสิวที่เราดูดออกมาทั้งหมดเนี่ยเยอะขนาดไหนเนี่ยก็ก้อนประมาณเท่านี้ครับทุกคนเนี่ยก้อนเท่านี้คือสิวมันคือจริงๆมันก็อาจจะยังไม่หมดนะแต่ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวอันนี้มันจะเอาเปรียบปันฝั่งนี้เกินไปนะครับจริงๆมันดูดแรงกว่านี้ก็ได้เพราะว่ามันมีหัวที่มันเป็นรูเล็กแต่ว่าวันนี้เราเลือกใช้รูใหญ่นะครับเพื่อที่จะให้ได้เห็นชัดๆว่ามันดูดออกมายังไงก็เดี๋ยวเราไปรออีก10นาทีครับรอที่จะลอกฝั่งนี้ออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอากล้องตัวเครื่องดูดสิวเนี่ยส่องให้ดูว่ามันดึงออกมาเนี่ยหมดไหมแล้วก็ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยรูขุมขนฝั่งไหนเนี่ยเกลี้ยงกว่ากัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องดูดสิวเวลาดูดสิวเนี่ยมันดูดสิวออกมากับแผ่นลอกสิวเนี่ยที่มันลอกสิวออกมาเนี่ยสิวมันจะออกมาแตกต่างกันยังไงครับไปดูกันครับเอาละครับครบ15นาทีแล้วนะครับโอ้โหตรงนี้แข็งปักเลยเดี๋ยวเราจะมาลอกออกกันมาดูกันครับว่าดึงสิวออกมาได้ขนาดไหนดูนะ
อืมมาแล้ว มาแล้วแต่เป็นเม็ดเล็กๆนะอืม
ทุกคนดู
โอเคพี่
ทุกคนดู นี่คือสิวที่ออกมานะครับเดี๋ยวเราจะใช้กล้องของเจ้าตัวนี้ถ่ายดู มาแล้วครับ <coughs> ภาพมาแล้วเดี๋ยวเราจะมา ส่องแผ่นลอกสิวกันว่าสิวที่มันดึงออกมาเนี่ยเยอะขนาดไหน ทุกคนดู
อืมได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะ
โอ้ยตรงนี้เป็นช่วง
ช่วงปีกจมูกใช่ไหม
ช่วงปีกจมูกนะครับ แต่พวกนี้มันจะดึงแค่แบบสิวเสี้ยนเล็กๆก็จะดึงออกมานะครับแต่ว่าไขมันมันไม่ออกหมดนะครับก็ถือว่าทำความสะอาดได้ในระดับหนึ่งอ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมาลองส่องรูขุมขนกันครับฝั่งที่มันดึงออกไปแล้วเนี่ยเป็นยังไง อันนี้มันเป็นคราบดำๆของอันนี้นะครับของตัวแผ่นลอกสิวเนี่ยโอ้รูที่มันแบบติดๆไว้เนี่ยก็คือที่มันดึงออกนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วมันก็ดึงออกไม่หมดครับทุกคนมันจะดึงเฉพาะอันที่มันมีแบบมีหัวติดอะติดขึ้นมาตรงถึงจมูกอะไรเงี้ยไอ้ส่วนอันที่เป็นลึกๆอ่ะมันก็จะไม่ได้ดึงออกมานะครับโอ้แต่ก็เฮ้ยก็โอเคอยู่นะแล้วเรามาดูฝั่งนี้ครับฝั่งที่เป็นทุกคนสังเกตไหมว่าเครื่องดูดสิวเนี่ยโอ้โหเนี่ยมันจะดูดแบบดูดออกหมดเลยอ่ะ
อืมเกลี้ยงกว่าใช่ไหมพี่
มันเกลี้ยงมากก็เป็นว่าสำหรับผมนะครับผมให้เครื่องดูดสิวชนะนะครับแต่เครื่องดูดสิวเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียของมันก็คือเวลามันดูดเนี่ยมันจะแรงมันจะทำให้ฝั่งจมูกนี้ผมเห็นนะมันจะแดงแล้วแบบข้อเลือดได้นะครับถ้าแบบเราดูดแบบแช่นานๆนะครับอันนี้ก็คือข้อเสียและค่อนข้างที่จะหายนานมากเป็นอาทิตย์กว่าจะหายที่มันเป็นแดงๆอย่างเงี้ยแต่แผ่นลอกสิวเนี่ยมันก็จะไม่มีแผลแดงอะไรระคายเคืองเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะดูดสิวออกได้ไม่หมดไม่ถึงรากนะครับเพราะว่าบางทีสิวเนี่ยมันมีหัวสิวมันออกมาเนี่ยการเป็นสิวนี่มันก็คือไขมันอุดตันเนี่ยแหละแต่มันไม่ได้ดูดออกมาจากรากทั้งหมดแผ่นดูดสิว ราคามันก็ถูกมากนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยแผ่นหนึ่งเนี่ยดูดได้2ข้างก็ 12 บาทเท่านั้นเอง แต่เจ้าเครื่องตัวเนี้ยราคาประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนี่ประมาณ1,000 กว่าบาท ไม่แน่ใจนะจำไม่ได้ หลายๆคนถามมาว่าซื้อที่ไหนสั่งได้ที่ AliExpress นะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่า Shopee หรืออะไรเงี้ยจะมีหรือยัง search ไปว่าเครื่องดูดสิวยี่ห้อ xiaomi นะครับ จริงๆมันไม่ใช่ของ xiaomi แหละ xiaomi เป็นคนจัดจำหน่ายนะครับ ก็ไปหาซื้อมาใช้กันได้ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง NEGIKILEN ด้วยนะครับผมมุ่งสู่ 300,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับผมและก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าใครที่ชอบสิวเดี๋ยวผมจะเอายี่ห้ออื่นมารีวิวอีกนะครับเป็นเปรียบเทียบของยี่ห้อนี้กับยี่ห้อนี้ละกันแล้วก็จะเอาเจ้ากล้องตัวนี้ส่องดูว่ายี่ห้อไหนที่มันสามารถดูดสิวได้ดี แล้วก็ลอกสิวออกมาเนี่ยได้หมดจดมากกว่ากัน ก็ฝากติดตามชมไว้ในคลิปต่อไปแล้วกันครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ